ข้อที่ 15 พิจารณาคำถามในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อกอไก่ 25% ของ 60 เท่ากับ เท่าไหร่ ขอไข่ 9 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 45 ข้อควาย 8 เป็น 25% ของจำนวนใด แล้วก็โจทย์บอกว่า ถ้าให้ A B C คือคำตอบของข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายตามลำดับเลยนะ ก็คือกอไก่หามาได้เท่าไหร่นั่นก็คือ A ขอไข่หามาได้เท่าไหร่นั่นก็คือ B แล้วก็คอควายหามาได้เท่าไหร่นั่นก็คือ C โจทย์ถามว่า A บวก B บวก C มีค่า เท่ากับเท่าใด เพราะฉะนั้น ข้อกอไก่คำตอบ ที่ถามนะก็คือ A นั่นเอง ส่วนข้อขอไข่คำตอบที่โจทย์ถามนั่นก็คือ B แล้วก็ข้อคอควาย คำตอบของตรงนี้ที่ถามนั่นก็คือ C นั่นเอง แล้วโจทย์ก็ถามหาว่า A บวก B บวก C มีค่าเท่าไหร่ โจทย์ 3 แบบนี้ถ้าเราสังเกต นี่มันคือโจทย์พื้นฐานของเรื่องเปอร์เซ็นต์กับร้อยละเลยนะ มันจะมี 3 สไตล์นี้แหละที่เราจะต้องควรทำให้เป็นนี่คือพื้นฐานเลยนะ อันที่ 1 ก็คือถามว่าเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของเลขนี้มีค่าเท่าไหร่ อันนี้คือรูปแบบที่ง่ายที่สุด ที่เจอบ่อยที่สุด รูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นรูปแบบที่เจอไล่ๆกับรูปแบบที่ 1 นั่นคือถามว่าเลขนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของอีกเลขหนึ่ง คุ้นๆป่ะ ถามแบบนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้น แต่ถ้าถามแบบอีกแบบหนึ่งที่เราคุ้นเลยก็คือ สมมุติว่าโรงเรียนหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมดอยู่1,000 คน มีนักเรียนชายอยู่400 คน ถามว่ามีนักเรียนชายคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด เห็นปะคุ้นไหม นี่คือสไตล์ที่ 2 แล้วก็สไตล์ที่ 3 คือสไตล์ที่ยากที่สุด ก็คือ ถามว่าเลขนี้ เป็นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของจำนวนใด ก็คือมันมีจำนวนอยู่จำนวนหนึ่งอะไรไม่รู้ แต่สมมุติว่า 20% ของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับเลขนี้ แล้วก็ถามว่าไอ้เลขตัวก่อนหน้านั้นนะมันคือเลขอะไร นี่คือรูปแบบที่ 3 ที่เราจะเจอใน เปอร์เซ็นต์กับร้อยละนั่นเอง นั่นแปลว่า นี่คือพื้นฐานเลย ใครเรียนเรื่องเปอร์เซ็นต์มาผ่านมาแล้วเนี่ย ต้องทำโจทย์ 3 ข้อนี้ ให้ได้ ควรทำให้ได้เลยนะ ข้อเหมือนที่บอกนะ ข้อกอไก่ง่ายสุด รองลงมาก็ขอไข่ไล่ๆกัน ส่วนคอควายจะยากที่สุด อ่ะ มาดูกัน จริงๆแล้วการทำได้หลายแบบ โดยพื้นฐานเลยใช้อะไรที่เราคุ้นเคยสุดก็คือ เทียบบัญญัติไตรยางศ์แต่อาจจะทำแค่ 2 บรรทัดพอนะ เรามาดูที่กอไก่ 25% ของ 60 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือโจทย์พื้นฐานที่สุดเลย เอาแบบไหนดี เอาแบบว่า คนทั่วๆไปละกันที่ควรทำเป็น โจทย์ถาม 25% ของ 60 จริงปะ นั่นก็แปลว่าเราก็ต้องไปเทียบก่อนว่าตอนที่มันเป็น 100 เนี่ยฉันมีอยู่เท่าไหร่ จริงๆแล้วปกติชอบทำแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยจะง่ายกว่า คือ ที่โรงเรียนน่ะเราก็จะสอนเป็นว่า สมมุติว่าถ้าเรามีทั้งหมดคือ 100 ฉันจะมีอยู่ 60 ใช่ปะแล้วถ้าฉันมีทั้งหมดอยู่ 25 แล้วไอ้ตรงเนี้ยฉันจะมีเท่าไหร่ แต่โดยปกติเนี่ยถ้าทำแบบง่ายๆก็คือทำแบบเปอร์เซ็นต์ไปเลย ก็คือ 100% เนี่ย คิดเป็น 60 เห็นปะง่ายๆเลยนะ แล้วก็เทียบตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าแล้ว 25% เนี่ย คิดเป็นเท่าไหร่ ถ้าใครดูมา หลายๆคลิปแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าเทคนิคการคิดก็คือ ซ้ายล่างคูณขวาบนแล้วก็หารด้วย ซ้ายบนนั่นเอง บางคนบอกมีคำถามทำไมต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะจริงๆแล้วมันคือการทำแบบบัญญัติไตรยางศ์แต่ว่ามี3บรรทัดไง แต่ว่าอันนี้เราลดเหลือแค่2บรรทัด เพราะฉะนั้นเวลาการคิดเนี่ยมันก็เลยได้แบบนี้แทนนั่นเอง ก็จะเป็นถ้าเราคิดนะมันก็จะเป็น 25% คูณกับ 60 แล้วก็หารด้วย 100% ใช่ปะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันดูคุ้นเคยดีง่ายดี แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์เพราะคำว่าเปอร์เซ็นต์มันก็คือส่วนร้อย เพราะงั้นเปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์ก็เลยเหลือ 25 ส่วนด้วย 100 ก็ใช้ 25 หารข้างบนก็ได้ 1 ข้างล่างก็ได้ 4 แล้วก็เอา 4 ขึ้นไปหาร 60 อีกทีหนึ่ง 4 1 4 4 หาร 60 ได้ 15 ครั้ง นั่นแปลว่า 25% ของ 60 ก็มีค่าเท่ากับ 15 นั่นเอง จริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่คล่องอ่ะไม่จำเป็นต้องยากขนาดนั้น ถามว่าทำไมล่ะ คิดง่ายๆ 100% คือ 60 จริงป่ะ 25% น่ะมันเป็นเท่าไหร่ของ 100 มันคือ 1 ใน 4 ของ 100 จริงป่ะ ถ้าเราแบ่ง 100 ออกมาทั้งหมด ส่วนละ 25 เราจะได้ทั้งหมด 4 ส่วน ถูกป่ะ 4 ส่วนรวมกันได้ 60 เพราะงั้นถ้า 1 ส่วนซึ่งก็คือ 25 พอดี นั่นก็คือ 4 ส่วนของ 60 ก็คือ 15 ไง จบละ เห็นป่ะ หรือบางคนอาจจะคิดอย่างนี้ 100% คิดเป็น 60 ถามว่าถ้า 1% จะคิดเป็นเท่าไหร่ เอา 10% ก่อนก็ได้ 100% คือ 60 10% ก็คือ 6 จริงป่ะ ถ้า 1% ก็คือ 0.6 เพราะงั้นอันนี้ถาม 25% ใช่ไหม เราก็ใช้ 10% ก็คือ 6 อีก 10% ก็คืออีก 6 ตอนนี้เป็น 20% แล้วนะ 20% เท่ากับ 6 บวก 6 ก็คือ 12 เสร็จแล้วอีก 5% คือเท่าไหร่ 10% คือ 6 5% ก็ต้องเป็น 3 จริงป่ะ ก็เลยเป็น 12 บวก 3 ก็เลยตอบ 15 ก็อย่างนี้ก็ได้ จริงๆแล้วมันหลากหลายวิธีมาก แต่จะให้ดูวิธีที่ยอดฮิตกว่า วิธีที่ยอดฮิตของโจทย์ข้อที่1เลยคือ ใช้แบบนี้ เวลาเขาถามว่าเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของเลขนี้เป็นเท่าไหร่ทำไง 25% ของ 60 มีค่าเท่าไหร่ง่ายสุดทำไง คำว่าเปอร์เซ็นต์คือแปลว่าส่วนร้อย คำว่าของแปลว่าคูณ นั่นก็เลยเป็น25ส่วนร้อยคูณกับ60พอดีเป๊ะเลยจริงไหม แล้วก็ตัดซะ25 1 25 25 4ได้100แล้วก็ทำเหมือนเดิม4 1 4 4หาร60ได้15คำตอบนั่นก็คือ15นั่นเอง เป็นไงวิธีที่2ควรจะเป็นวิธีที่ ควรจะต้องยอดฮิตที่สุดเอาวิธีที่3บางคนบอกมีอีกเหรอ มีจะมีกี่วิธีก็ได้แหละถ้าสามารถหาได้ แบบที่3เนี่ยเราเรียกมันว่าทำแบบเป็น สัดส่วน เดี๋ยวนี้เด็กประถมหลายๆโรงเรียนก็เริ่มเรียนแล้วนะก็คือเรียนเรื่องอัตราส่วน ใช่ไหมแต่บางคนอาจจะไม่เคยรู้จักคำว่าสัดส่วน สัดส่วนคือการเปรียบเทียบกันอย่างเช่น A ต่อ B อย่างเช่น A ต่อ B เป็น1ต่อ2อย่างเงี้ยก็เรียกว่าอัตราส่วนของ A ต่อ B เป็น1ต่อ2ซึ่งอัตราส่วนสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือเป็น1ส่วน2ใช่ป่ะอัตราส่วนไม่จำเป็นต้องเป็น2ตัวนะอาจจะมี3ตัวก็ได้ แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยคือการเท่ากัน ของ2อัตราส่วนนั่นเอง ก็อย่างอันนี้ใช่ไหมเราอยากรู้นี่ว่า 25% เนี่ยมันคือเท่าไหร่ ใช่ป่ะเราอยากรู้ว่า ให้ x ตัวเนี้ย มันมีค่าก็คือ 25% ของ 60 ใช่ป่ะ เราก็เทียบเป็นอย่างนี้ x เนี่ยมีค่าเทียบเป็น เท่าไหร่ 25% ถูกไหม แล้ว 60 เนี่ยก็มีค่าเทียบเป็น 100% แบบนี้ เห็นป่ะ60 เทียบเป็นเต็มๆก็คือ 100% แล้ว x ตัวนี้ก็คือเทียบเป็นของ 25% ก็ทำแบบนี้ก็ได้ เปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์ไป ก็จะย้าย 60 เอาไปคูณ ก็เป็น 25 ส่วน 100 คูณด้วย 60 แล้วก็แน่นอนนะว่าคำตอบที่ได้ก็ต้องเท่ากับทุกอันที่เราคิดมานั่นแหละ ระวังตัว x กับเครื่องหมายคูณดีๆ เอาอันนั้นงงละ 60 สุดท้ายได้เท่าไหร่ ก็ควรจะตอบ 15 เหมือนกัน เลือกเอาเลยนะว่าใช้แบบไหน บางคนเนี่ย พอมีวิธีให้เยอะๆแล้วเนี่ย แทนที่จะแบบว่าดีจังเลยใช้วิธีไหนก็ได้ สุดท้ายกลายเป็นว่า ตีกันเละเลยเลือกไม่ได้ว่าจะใช้วิธีไหนดี คราวนี้พอตีกันไม่พอนะ เอา 2-3 วิธีเนี่ย มามั่วกันยำกันมั่วเลย เละเทะเลยคราวนี้ จากทีแรกว่าจะรู้เรื่องกลายเป็นมั่วหมดเลยนะ เลือกสักวิธีหนึ่งที่ตัวเองชอบ แน่นอนถามว่าถ้าให้เลือกนะ เลือกอันไหน เลือกวิธีที่2 วิธี2เนี่ยถูกใจที่สุดละ ง่ายที่สุดละ ส่วนข้อขอไข่ถามว่า9เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของ 45 9 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 45 นั่นก็แปลว่า 45 นั้นมันก็คือ 100% จริงปะ เวลาโจทย์เนี่ย สังเกตนะ อย่างข้อกอไก่เนี่ยเขาถามว่า 25% ของตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ นั่นแปลว่าเราต้องเอาค่าของตัวเลขเนี่ยวางไว้ข้างหน้า แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยวางไว้ข้างซ้าย แต่กลับกันข้อที่9เนี่ยเขาถามว่า 9 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นแปลว่าไอ้ตรงที่เป็นเปอร์เซ็นต์มันต้องอยู่ด้านขวา แล้วก็ตรงในตัวเลขต้องอยู่ด้านซ้ายจริงปะ นี่คือวิธีการคิดนะ ว่าจะวางยังไง บางคนจะบอกว่า เอ๊ะ ฉันต้องวางว่า 45 คิดเป็น 100% หรือ 100% คิดเป็น 45 ดี จริงปะ โจทย์มันถามว่า 9 คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไง เพราะงั้นแปลว่าต้องเอาเปอร์เซ็นต์วางไว้ด้านขวา ถูกไหม เพราะงั้นข้อนี้ก็เลยควรต้องวางเป็น 45 อาจจะคิดเป็นหรือเทียบเป็นก็ได้ 45 เนี่ยเทียบเป็น 100% และเราก็อยากรู้ว่า 9 นั้นน่ะเทียบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะงั้น 9 ก็จะเทียบเป็น เท่าไหร่ แน่นอนว่าก็ต้องน้อยกว่า 100 จริงไหม เพราะ 45 มันคือ 100 ไปแล้ว ก็ step เดิมนะ ซ้ายล่างคูณขวาบนหารด้วย ซ้ายบน ก็จะเป็น 9 คูณ 100% ถูกไหม แล้วก็ส่วนด้วย 45 ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไม่มีใครมาตัดกับมันนะ แปลว่ามันก็จะเหลือเปอร์เซ็นต์ตัวนี้รอไว้ เพื่อคำตอบมันเป็นเปอร์เซ็นต์ไง มาทดเลขกัน 9 1 9 หารข้างล่างได้ 5 ครั้ง แล้วก็ 5 1 5 หาร 100 ได้ 20 ครั้ง คำตอบของข้อนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ 20% นั่นเอง เสร็จแล้ว เรียบร้อย 20% นะ บางคนบอกมีวิธีอื่นไหม มี แน่นอนว่าวิธีที่2ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายเหมือนกัน เวลาโจทย์ถามว่าเราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ทำยังไง 9 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด ก็คือง่ายๆเลยก็คือเอาตัวเราหารด้วยทั้งหมดนั่นเอง เห็นปะ9เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆก็โจทย์เดิมนะ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของ 45 เวลาก็ถามว่าเราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดใช่ไหมง่ายๆเลยก็คือ เอาเราตั้งหารด้วย ทั้งหมดแล้วก็คูณด้วย 100% เข้าไป แค่นี้เลยนะ pattern ก็จบเลย 919 9 หารตรงนี้ได้ 5 อันนี้หัวใหญ่ แล้วก็ 515 5 หารตรงนี้ได้ 20 ไม่เป็นหัว ก็คำตอบก็คือ 20% นั่นเอง ได้เหมือนกัน บางคนบอกแล้วสัดส่วนได้ไหม ก็ย่อมได้ สัดส่วนก็ได้ เอ้ยอันนี้ส่วนสัตว์ละ สัดส่วน เราอยากรู้ใช่ไหมว่า9เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมของ45ใช่ไหมเทียบยังไงดี ก็ เหมือนเดิมนะก็คือให้ x เนี่ย ให้9เนี่ย เป็น x เปอร์เซ็นต์ไง ใช่ป่ะของ45 9เป็น x เปอร์เซ็นต์ของ45เพราะงั้นเวลาการวางเราก็จะวางว่า9เนี่ย เทียบกับใครต้องบอกว่า x เนี่ยเทียบกับใคร x ก็คือเทียบกับ เปอร์เซ็นต์ที่อยากได้ถูกปะอันนี้ก็คือ x เปอร์เซ็นต์มีค่าคิดเป็น9เพราะฉะนั้น 100% ก็มีค่าคิดเป็น45แบบนี้จริงปะ x เปอร์เซ็นต์นั่นคือเลข9ที่โจทย์อยากรู้เพราะงั้น 100% มันก็ต้องมีค่าคิดเป็น45นั่นเองแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ตัดกันย้าย100ที่มันหารอยู่ไปคูณฝั่งขวาก็เลยได้ว่า x มีค่าเท่ากับ9ส่วน45แล้วก็คูณด้วย100นั่นเองแน่นอนว่าปลายทางออกมาเหมือนกันนั่นก็คือ เท่ากับ เท่าไหร่45 20% 20% ถูกไหม ใช่ปะ ตอบมาเป็น 20% ไป ข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อ คอควายนั่นเอง ข้อคอควายนี้เป็นข้อที่ยากที่สุด โจทย์เนี่ยถามว่า8เป็น 25% ของจำนวนใด ถามว่าที่เป็นจัดยางได้ไหมก็ยังได้เหมือนกันที่เป็นจัดยางก็คือ8มันคือ 25% ใช่ป่ะถามว่าแล้วโจทย์มันถามหาจำนวนใดจำนวนใดก็ต้องวางไว้ด้าน ขวาจริงไหมเพราะงั้นมันก็เลยเป็น 25% เนี่ย คิดเป็น เท่าไหร่8เพราะฉะนั้นจำนวนนั้นน่ะ มันก็คือ 100% นั่นเองแปลว่าโจทย์ถามว่า 100% ของเลขนั้นเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ก็เลยคิดเป็น เหมือนเดิม ซ้ายล่างคูณขวาบนแล้วก็หารด้วยซ้ายบน ก็จะกลายเป็น 100% ใช่ไหมคูณกับ8แล้วก็ส่วนด้วย 25% ก็เปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์25 1 25 25 4ได้100คำตอบที่ได้ก็เลยมีค่าเท่ากับ8คูณ4ก็เลยมีค่าเท่ากับ32นั่นเอง จบละ ส่วนอันถัดมาเนี่ยอันที่2เนี่ย อันนี้จะยาก คือ มันเป็นรูปแบบที่ใช้ในการจำไปเลย คือคิดง่ายๆว่า 25% เนี่ยมันมีค่าเป็น8จริงป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นจำนวนเดิมของมันนั่นก็คือ 100% นั่นก็แปลว่ามันก็ควรจะต้องมีค่าที่มากขึ้น เพราะงั้นเทคนิคการจำเนี่ยก็เลยจำเป็นว่าเอา100ถูกป่ะแล้วก็มาหารด้วย25แล้วก็ถึงค่อยคูณด้วย8นั่นเอง คือคนที่คล่องอ่ะจะรู้ว่าตั้งแบบนี้ เวลาเขาถามย้อนกลับนะ ถามตัวเต็มๆของมันเนี่ยก็คือเอาตัวเต็มๆของมันก็คือ 100% หารด้วย25แล้วก็คูณด้วย8ซึ่งอันนี้เปรียบเสมือนเหมือนเป็นวิธีลัดเลย อันนี้จะดูเข้าใจยาก เมื่อเทียบกับข้อกอไก่กับขอไข่ ใช่ป่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องมีจำบ้างเข้าใจบ้างนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหน คือเป็นไปไม่ได้นะที่เราจะเข้าใจทั้งหมด ถูกป่ะ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะต้องจำทั้งหมด ก็คือจำบ้างเข้าใจบ้าง อาจจะแบ่งกันคนละส่วน คือบางคนบอก เราสามารถเข้าใจได้หมดไม่จริงอะ ขนาด1 บวก 1เท่ากับ2เรายังต้องจำเลยจริงป่ะ ถูกป่ะ มันต้องมี จำพื้นฐานให้ได้ก่อน แล้วถึงค่อยเอาไปประยุกต์ทำอย่างอื่นต่อ เพื่อใช้ความเข้าใจอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ก็ตัดไป ก็จะได้คำตอบเป็น 32 เหมือนกัน นี่คือแบบที่2 บางคนบอก ดูสั้นจัง แล้วก็บางคนถามว่า แล้วทำเป็นสัดส่วนได้ไหม ก็ยังได้ โจทย์อยากรู้ตอนที่มันเป็นร่างเต็มใช่ไหมว่าคือเท่าไหร่ เพราะงั้นเนี่ยเราก็ให้ว่า อะไรดี ให้ว่า จำนวนนั้นเนี่ย มันก็คือเท่ากับ x แล้วจำนวนนั้นมันก็คือ 100% จริงปะเทียบเป็น 100% เราก็เลยได้ว่าจากตรงนี้ก็เลยเป็น x นั้นเนี่ยมีค่าเทียบเป็น 100% แล้วก็8เนี่ยมีค่าเทียบเป็น 25% แบบนี้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์ย้าย8ไปคูณฝั่งนู้น ก็จะกลายเป็น100ส่วนด้วย25แล้วก็คูณด้วย8แน่นอนว่าปลายทางก็ต้องได้32เหมือนกัน และยังมีมากกว่านั้นอีกนะจริงๆแล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้พูดไป นั่นก็คือวิธีการทำโดยการจัดรูปให้เป็นสมการ โดยปกติข้อที่8เนี่ย หลายๆคนจะนิยมทำเป็นสมการ ก็คือ ให้ดู แบบที่4ก็หลายๆคนจะทำเป็นสมการ เราบอกว่าก็ให้จำนวนนั้นเนี่ยมันเป็น x ไป ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะทำเหมือนข้อที่1เลยก็คือ 25% ของ x มีค่าเท่ากับ8ไงจริงปะ เพราะโจทย์มันพูดอยู่ว่า8เป็น 25% ของจำนวนใดนั่นก็แปลว่า 25% ของจำนวนนั้นแหละจะมีค่าเท่ากับ8แล้วก็จะกลับไปใช้วิธีของข้อกอไก่ถูกไหม 25% นั่นก็คือ25ส่วน100ของก็คือคูณแล้วก็ x มีค่าเท่ากับ8เราจะเห็นว่า25ส่วน100มันคูณอยู่เวลาย้ายข้างไปฝั่งหนึ่งก็คือย้ายข้างไปหาร แต่เวลาการย้ายเศษส่วนไปหารก็คือการย้ายไปคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน อันนี้คือทำแบบเวอร์ชั่นแบบไวๆนะก็เลยเป็น8คูณด้วย100ส่วน25และแน่นอนว่าสุดท้ายเลขมันก็ชุดเดิมอ่ะ มันก็มี x เท่ากับ32เช่นเดียวกัน หลากหลายนะหลากหลายนะ ทีแรกว่าจะทำไปไม่นานรู้สึกข้อนี้จะนานเกินไปละ อธิบาย ให้วิธีเยอะเกิน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเรียนรู้ข้อนี้ไปข้อเดียวเนี่ย ควรจะไปต่อยอดกับเรื่อง เปอร์เซ็นต์กับร้อยละเนี่ยได้สบายเลยนะ เดี๋ยวพอไปสอนคลิปอื่นเรื่องนี้ก็ต้องไปพูดอีกอะ ไม่เป็นไรเพราะว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปไง อ่ะมา จากตรงนี้เราก็จะได้ว่าจากด้านบน ใช่ไหม เราจะได้ว่า A ก็จะมีค่าเท่ากับ15ทำเสร็จแล้วนะบางคนยังไม่รู้เลยคืออะไร A คือ15 B คือ20ไม่ต้องเอาเปอร์เซ็นต์มานะ C คือ32 A 15 B 20 C 32เพราะงั้นดังนั้น ใช่ไหมโจทย์ถาม A บวก B บวก C ก็เลยมีค่าเท่ากับ15บวก20บวก32สุดท้ายตกมาตายรวมเลขผิด15บวก20ได้35 35บวก32ได้67เพราะงั้นข้อนี้มีค่าเท่ากับ67นั่นเอง บางคนอาจจะถามว่า ทำไมอัพคลิปขึ้น YouTube เนี่ยแบบน้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบวันละข้อ2ข้อหรืออะไรแบบเนี้ย ก็ดูสิเฉลยข้อหนึ่งเนี่ยต้องใช้พลังงานขนาดไหนกว่าจะเฉลยเสร็จ <laughs> บางคนบอกขอเร็วกว่านี้ได้ไหม ยังไม่มีจังหวะนะว่าจะทำลงพวก TikTok อะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำลงพวก TikTok แล้วก็พวก Short หรือว่า Reel ก็คืออยู่ใน Facebook ใช่ไหมแล้วก็ Short ก็คืออยู่ใน YouTube เป็นคลิปสั้นแล้วก็ TikTok ก็จะเป็นคลิป จะสั้นก็ได้ยาวก็ได้ คืออยากจะทำแบบใน YouTube อ่ะอยากทำให้มันเป็นคลิปแบบละเอียดละเอียด ส่วนถ้ามันเป็นคลิปแบบเวอร์ชันเร็วอ่ะก็อาจจะไปดูในพวก TikTok อะไรพวกนี้เอาแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะพูดมาเป็นหลายเดือนแล้ว คือมันต้อง ตั้งหน้าจอเป็นแนวตั้งไง ก็เลยแบบเดี๋ยวต้องแบบนอนทีตั้งทีนอนทีตั้งทีมันลำบากไง คือถ้าทำแนวตั้งหมดเลยทุกคลิปอะมันก็จะง่ายไง แต่ว่าถ้าทำคลิปแบบที่มันละเอียดอะทำเป็นแนวตั้งมันเขียนได้ไม่เยอะ ใช่ไหมก็เลยต้องทำแนวนอน ก็เลยไม่ต้องแปลกใจนะว่า ทำไมถึงไม่ค่อยจะยอมทำ TikTok สักที มันต้องตั้งค่าหลายอันไง แล้วบางทีแบบ เดี๋ยวอัดคลิปยาว เดี๋ยวอัดคลิปสั้น คลิปยาว คลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ย มันตีกันไง แล้วมันต้องแบบตั้งค่าไปมาก็ปวดหัว จริงๆ ถ้าทำคลิป TikTok เนี่ยวันหนึ่งน่าจะทำได้แบบ 5 คลิป 10 คลิปอะ โอเค ข้อนี้นานไปละ 20 นาทีละ โอเค ข้อ 15 จริงๆ แล้วกะว่า รู้ไหมว่าถ้าคนที่ทำข้อนี้คล่องเนี่ย 1 นาทีก็เสร็จแล้ว 1 นาทีก็เสร็จแล้วจริงๆ บางคนบอกไม่จริงอ่ะ 30 วิอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ถนัด โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อที่ 16 กัน ข้อนี้ตอบ 67 นะ โอเค ไปต่อกัน